เอ้าทุกคนป้าอ้นเดินมาเจอต้นเตี้ยๆเต็มเลยค่ะ นู่นค่ะทุกคน สูงมากค่ะ เด็ดไม่ถึงนะคะอุ้ยดูค่ะ แดงสดเต็มต้นเลยค่ะโอ้ยไอเราก็ไปจอบมองไอ้ลูกที่มันสูงๆเมื่อกี้นะคะ พวงนี้ดกมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเชอรี่ป่ารอบสองด้วยกันค่ะ ต้นเดิมนะคะทุกคนเพิ่มเติมคือเขาสุกงอมกว่ารอบที่แล้วค่ะ ลูกดำสวยมาก มีรอยนกกัดนะคะ บางบางบางลูกอะค่ะ พวงนี้ดกมากค่ะ รู้สึกว่าลูกเขาจะใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะคะ โอ้ป้าอ้นชนกล้องค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะคะ ความดกดำของเขาค่ะ ความดกดำของเขาและความหน้าดำของป้าอ้นนะคะ โอ้ยใส่ตะกร้า ดูค่ะ โอ้ย อันนี้เหนียว เก็บลูกใต้นี้นะคะ อืม หวาน ใบเขาจะใหญ่มากนะคะ เออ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 อย่าร่วงนะคะ อันนี้ยังแดง เอาเสียดายนะเนี่ย ชำรุด <laughs> เก็บใส่ตะกร้าก่อน อ้นยืด อ้นโน้มกิ่งเห็นยืดกิ่งยิ้วหนอขแมโอ้นานหล่น โน้มกิ่งลงมานะคะ ก็เลยจะสั่นๆกระติดนึง เพราะว่า กิ่งนี้มันสูงมากค่ะ อ้าวหล่น มีหนุ่มฝรั่งจูงหมาเดินผ่านนะคะ มีต้นสีแดงใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นสีแดงนะคะ จะเขาจะไม่ดำค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นเก็บมาชิมให้ดูนะคะ เมื่อกี้ต้นไอ้สีดำเมื่อกี้มันมันอยู่สูงค่ะ ป้าอ้นโน้มกิ่งแล้วมันเก็บยากอะค่ะ เก็บกินได้แต่เก็บถ่ายวิดีโอไม่ได้ค่ะ อืม หวานไม่แพ้กันเลยนะคะ มีผู้หญิงฝรั่งสองคนยืนอยู่ใกล้ๆนะคะ เขาจูงมือ เอ้ย จูงมือ จูงหมามาเดินนะคะ แล้วเขาก็ หยุดคุยกันแล้วก็มองป้าอ้นเก็บผลไม้ ดูพวงนี่ค่ะยังสูงเลย เขามองป้าอ้นเก็บผลไม้ โห ไม่แน่ ปีหน้าเขาคงจะมาเก็บก่อนป้าอ้นนะคะ เพราะว่าปีนี้เขาดูแล้วว่าเขาเก็บไม่ทันป้าอ้น นี่ค่ะเวลาเก็บข้างเดียวมันเก็บยากอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ โอ้ยอีกลูกหนึ่งเละเลยค่ะ พวกเขาไปกันแล้วค่ะ เก็บต่อค่ะ นี่เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นความดกแดงนะ ไม่ใช่ดกดำนะคะ บนต้นแล้วทุกคนจะรู้สึกสะออน เดี๋ยวป้าอ้นให้ดูนะคะ นู่นค่ะทุกคน สูงมากค่ะ เด็ดไม่ถึงนะคะ โอ้ยถ้าเป็นบ้านเราเนาะป่านนี้ <laughs> ขึ้นไปตัดโค่นเนาะ โอ้ยโอ้ยป้าอ้นไม่แนะนำนะคะ อันนี้ป้าอ้นให้ดูเฉยๆค่ะ ดูค่ะ เขาสูงมากนะคะ ดูว่าสูงขนาดไหนนี่ค่ะ ก็เก็บอันที่เอื้อมถึงแล้วกันนะคะ อืม อันนี้เหมือนจะยังไม่สุกหรือเปล่า ชิมดูดีกว่า อืม พอกินได้แล้วนะคะ มาเก็บลูกดำต่อค่ะ พวกเขาเดินไปแล้วเขายังยืน มองป้าอ้นอยู่ไกลๆนะคะ อย่ามาเก็บขุมทรัพย์ป้าอ้นนะ ให้พากันยืนมองแบบนั้นนะ <laughs> โอ้ยนั่นไอหล่นลูกหนึ่ง รอบนี้เก็บได้ไม่เยอะเท่ารอบที่แล้วเลยค่ะ เพราะว่า มันสูงไม่มีคนโน้มกิ่งลงมาให้นะคะ ถ่ายจากข้างในก็ย้อนแสงนะคะทุกคน ยังไงป้าอ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> การ ทำคลิปแต่ละครั้งมันไม่ง่ายเลยนะคะ นั่นบ่นให้ฟังอีก มาเก็บข้างใต้นี้ ระวังตำแยฝรั่งด้วยนะป้าอ้น อ้าวนั่นหล่นอีกแล้ว อ้าวทุกคนป้าอ้นเดินมาเจอต้นเตี้ยๆเต็มเลยค่ะ เก็บนะคะ ไม่มาตรงนี้ตั้งแต่แรก แต่ป้าอ้นก็จะเก็บเอาแค่พอกินนะคะ ต้นนี้เพราะว่า พอมีคนมามองเราแล้ว <laughs> ไม่ใช่มองเราแล้ว เขาเห็นเราเก็บไม่แน่รอบหน้า เขาก็จะมาเก็บด้วยก็เราก็แบ่งแบ่งเหลือไว้คนอื่นบ้างเนาะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ในเมืองนะคะ คนเยอะค่ะ ไม่อยากให้เขาว่าได้ว่า เอ๋ย ดูสิ ป้าอ้นคนสุรินทร์อินเดนมาร์ก เก็บผลไม้ไม่แบ่งไว้ให้คนอื่นเก็บ อุ้ยดูค่ะ แดงสดเต็มต้นเลยค่ะ โอ้ยไอเราก็ไปจอบมองไอ้ลูกที่มันสูงๆเมื่อตะกี้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะเก็บ อาจจะเก็บ จะเก็บพอกินสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอีก สองสาม วันมาดูใหม่ค่ะ ถ้า ถ้า นกไม่กินก่อน หรือว่าถ้าไม่มีคนเก็บไปก่อน ก็แสดงว่าคนเขาไม่เก็บ มีเฉพาะป้าอ้นคนเดียวที่เก็บนะคะ ป้าอ้นก็จะเก็บอีกค่ะ ก็เคยมีประสบการณ์เรื่องกระเทียมโทนป่าค่ะ คือไปกับพี่สาวถ้า ถ้าทุกคนได้ชมคลิปเก็บกระเทียมโทนป่าของป้าอ้นนะคะ คือป้าอ้นกับพี่สาวกำลังจะเก็บกระเทียมโทนฝรั่ง ก็ฝรั่งเขาก็เดินมา ห้ามเก็บนะเธอ <laughs> เอา ไอ้เราสองคนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเขาไม่ให้เก็บ แล้วเขาจะห่วงไว้ทำไม ห่วงไว้ให้อะไรนะ เป็นธรรมชาติอย่างนั้นน่ะเหรอคะ คือพี่สาวแกก็บอกว่า ไม่มีคนเก็บนะคะ ทุกปีเขาจะออกดอกของเขา เต็มอะไรนะ ลานจอดรถอะค่ะ แกก็เลยพาป้าอ้นไปเก็บ แต่ว่า <laughs> เราไปก็เจอเลยค่ะ ไปครั้งแรกเจอเลยค่ะ ทั้งๆที่ไม่เคยเก็บตรงนั้นนะคะ แล้วก็ป้าอ้นจะไม่ไปตรงนั้นอีกเลยค่ะ เจ้าของถิ่นเขาหวง เราก็ต้อง respect นะคะ เราก็ต้องยอมรับในสิทธิ <laughs> หรือความคิดของเขาเนาะ เรามาอาศัยประเทศเขาอยู่ นี่ค่ะทุกคน ได้พอกินนะคะ คลิปนี้ป้าอ้นอาจจะพูดเยอะไปหน่อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ